สวัสดีค่ะ ดิฉันฮุสนายามะเอค่ะ นักศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาศิลปะการจัดการ สถาบันราชภัฏค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะมานำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนแปลงในชุมชนและสังคมไทยนั้น ถึงแม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อความเจริญก้าวหน้าหรือปรับปรุงแก้ไขปัญหาและป้องกันปัญหาได้มากมายหลากหลายประการ ผลที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงนี้ อย่างน้อยทำให้ชุมชนเกิดการพัฒนา สังคมไทยเกิดความก้าวหน้า ซึ่งเป็นที่ยอมรับในสังคมโลกแล้วก็ตาม แต่ทว่ากระบวนการในการพัฒนาของชุมชนสังคมไทยนั้น เราจะพบว่ายังมีปัญหาอีกมากมาย ที่ได้ก่อตัวขึ้นมาทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม และส่งผลให้ต้องมีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อเนื่องไม่รู้จบค่ะ ปรัชญาเวสารัตน์ได้สรุปถึงมิติของปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงในชุมชนสังคมไทยดังนี้ หนึ่ง ปัญหาการต่อต้านการเปลี่ยนแปลง ความพยายามในการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้น ไม่จำเป็นจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคนในสังคมทุกเรื่อง อันที่จริงหลาย ๆ เรื่องกลายเป็นเป้าหมายหลักของการโจมตี โดยผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการดำเนินการของรัฐ หรือถูกดึงให้กลายเป็นประเด็นโต้แย้งทางการเมืองจนก่อให้เกิดปัญหาได้ ตัวอย่างเช่น การพยายามสำรวจก๊าซธรรมชาติ และสร้างท่อส่งก๊าซธรรมชาติผ่านบางพื้นที่ อาจจะนำไปสู่การต่อต้านของคนบางกลุ่ม หรือกลายเป็นชนวนความขัดแย้งระหว่างกลุ่มคนที่มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน สอง ปัญหาค่าใช้จ่ายที่ต้องมีในการสร้างความเปลี่ยนแปลง การดำเนินการให้เกิดการพัฒนานั้นจำเป็นจะต้องมีการลงทุนหรือต้องการใช้ทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรเงิน วัสดุอุปกรณ์ เวลาแรงงาน ทุน เป็นต้น ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ จากการแสวงหาได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น การส่งเสริมการส่งออกสินค้าเกษตร หรือการพัฒนาอุตสาหกรรมพื้นฐาน ซึ่งใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้เกิดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสภาพแวดล้อม การลงทุนเร่งรัดการพัฒนาอุตสาหกรรม ทำให้เกิดการลงทุนนำเข้าเครื่องจักรกลในการผลิตเป็นจำนวนมาก หรือการจัดทำโครงการพัฒนาต่างๆ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายมาก ทำให้เกิดการทุจริตประพฤติมิชอบ เป็นต้น สาม ปัญหาอันเป็นผลต่อเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงพัฒนาซึ่งประสบความสำเร็จตามเป้าหมายในเรื่องหนึ่ง อาจจะนำไปสู่ปัญหาอื่นที่ไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้ ตัวอย่างเช่น การพัฒนาภาคอุตสาหกรรม ทำให้เกิดการโยกย้ายถิ่นฐานของคนชนบทเข้ามาหางานทำในเมือง ก่อให้เกิดปัญหาชุมชนแออัด ความไม่เพียงพอในการให้บริการสังคม การกำเนิดของลัทธิวัตถุนิยม และปัญหามลภาวะ เป็นต้น ทำให้ต้องมีการแก้ไขปัญหาต่อไปอีกอย่างต่อเนื่อง
สี่ ปัญหาความไม่สมดุลของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตาม ย่อมส่งผลกระทบมิติด้านต่างๆ ของสังคมเสมอ วิธีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดก็คือการคาดคะเนถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในด้านต่างๆ และมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบเพื่อให้เกิดดุลยภาพหรือความสมดุลของการเปลี่ยนแปลง
ตัวอย่างเช่น การพัฒนาวัตถุโดยไม่ใช้ความพยายามพัฒนาด้านจิตใจ ย่อมนำมาซึ่งสถานการณ์ความรุนแรง การเอารัดเอาเปรียบ ความเห็นแก่ตัว และการกอบโกยของคนบางกลุ่มในสังคม เป็นต้น
ดังที่ได้กล่าวแล้วในเบื้องต้นจะเห็นได้ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ การเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นไปเพื่อแก้ไขปัญหาหรือป้องกันปัญหา แต่การเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้เกิดปัญหาอื่นทั้งที่คาดคิดหรือไม่คาดคิดก็ได้ การดำเนินงานด้านการพัฒนาระดับชุมชน สังคมและประชาชาติ จึงเป็นเรื่องของการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง สร้างการเปลี่ยนแปลง พร้อมกันนั้นก็ยังเป็นการแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องไม่รู้จบค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ